Facebook ของบิ๊กโจ๊ก ทีมงานเปิดภาพล่าสุดของบิ๊กโจ๊กขึ้นมาหน่อยความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วครับ Facebook ของบิ๊กโจ๊กนี่เขามีการเดี๋ยวนี้ทำ branding ดีมากเลยนะ hakparn.com นะครับบอกว่าผมพร้อมที่จะกลับมาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วครับนั่นเองนะครับนี่เป็นเพจของบิ๊กโจ๊กครับมีการโพสต์ล่าสุดเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะทุกคนบิ๊กโจ๊กบอกว่าสวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านจากที่ผมได้เปิดเว็บไซต์ในการรวบรวมรายชื่อเพื่อกล่าวหาถอดถอนปปช.ในการปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปช.ขณะนี้ได้ดำเนินการยื่นรายชื่อให้กับประธานรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากมีคนร้องเรียนเรื่องราวร้องทุกข์เข้ามาเป็นจำนวนมากในหลากหลายช่องทางผมจึงได้ปรับเปลี่ยนเว็บไซต์ hakparn.com ให้เป็นพื้นที่รับเรื่องราวร้องเรียนของทุกท่านเพื่อสะดวกกับทุกท่านในการแจ้งเรื่องราวร้องเรียนทุกๆเรื่องราวร้องเรียนของท่านจะถูกรวบรวมและเมื่อผมได้กลับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ผมจะดำเนินการทุกเรื่องร้องเรียนของท่านต่อไปครับท่านสามารถแจ้งเรื่องราวร้องเรียนไปที่เว็บไซต์ www.hakparn.com นะครับก็ เป็นเหมือนการแสดงออก นัยยะอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าอาจจะได้กลับมานะครับ เนี่ยมันมีคำหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเมื่อผมได้กลับไปดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยผมจะไปดำเนินการกับเรื่องที่ทุกท่านร้องเรียนมาทุกเรื่องนะครับ ก่อนหน้านี้เขามีสโลแกนอะไรนะบิ๊กโจ๊กมีสโลแกนบอกว่ากวาดบ้าน ผมเนี่ยผมสัญญาว่าจะนำความยุติธรรมมายื่นให้ทุกท่านถึงประตูบ้านอันนี้เป็นสโลแกนบิ๊กโจ๊กนะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดครับโพสต์ผ่าน Facebook ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยวันนี้น่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะ ยังไม่มีใครได้สัมภาษณ์เหมือนกันครับ